สีอะไรอะนกแอร์
นกแอร์นกแอร์สีเหลืองอันนี้นี่นี่นี่มาดิ นี่
นี่มีฮาลาลไหม
อดีตอิหมัมเคยทำงานอยู่ที่เมกะ อัสสลามุอะลัยกุมทุกคนตอนนี้กำลังเดินทางไปสนามบินเพื่อไปส่ง อิหมัมนิมิงอิหมัมมัสยิดกลางจังหวัดยะลาเขาเดินทางไป ทำอุมเราะห์กับครอบครัว การไปทำอุมเราะห์ก็คือการไปเยือนกะบะห์หรือบัยตุลลอฮ์ซึ่งตั้งอยู่ภายในมัสยิดฮารอมที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบีย การทำอุมเราะห์เริ่มตั้งแต่การเนียตครองอิหรอมการตะวับก็คือการเดินวนรอบๆบัยตุลลอฮ์จากซ้ายไปขวาเป็นลักษณะทวนเข็มนาฬิกาจำนวน7รอบการสะแอก็คือการเดินจากเนินเขาซอฟาไปยังเนินเขามารวะห์จำนวน7เที่ยวนะครับไปกลับไปกลับ7เที่ยวไปจบที่การตะฮลูนหรือการตัดผม ทุกจุดทุกที่จะมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อิสลาม ก่อนที่จะไปสนามบินก็ไปส่งจูยิตที่ ขนส่งหาดใหญ่ตอนนี้นั่งรถอยู่ที่หน้ามอหาดใหญ่มหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นี่ สะพานข้ามถนนหน้ามอตรงนี้เป็นโลตัส ซ้ายมือนี่เป็นโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ไป ส่งจูยิตกลับไปทำงานต่อนี่จุวันนี้จูยิตขับรถ จูยิตไปแล้วบินขับรถเองเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบินนะครับทุกคน เลี้ยวซ้ายเข้าสนามบิน นี่ถึงทางแยกเข้าสนามบินแล้วไปตรงก็พัทลุงแต่เราเข้าสนามบินก็เลี้ยวซ้ายนี่สนามบินหาดใหญ่ ชิดซ้าย นี่ไปสนามบินแล้ว ประตูเข้าสนามบินที่เขียนว่าทรงพระเจริญนี่ซุ้มตรงนี้ตรงนี้เป็นจุดตรวจ เช็ครถอีกทีนึงก่อนเข้าสนามบิน นี่ถึงประตูเข้าสนามบินแล้ววริศ นู่นวริศตึกท่าอากาศยานไทย International Airport เห็นแล้ววริศ
มาเลยค่ะ เอ
นี่เข้าทางนี้เข้าไปที่จอดรถแล้ว
และอ่ะ
อ๋อนี่ถ่ายมา อ๋อ นี่วริศการ์ด ที่จอดรถ นี่ถ่าย
ทำไมเป็นผู้หญิงนะ
ไม่รู้
แต่จริงๆต้องเป็นผู้ชายนะทำไมเป็นผู้หญิง
มันเป็นได้ทั้งนั้นนะผู้หญิงผู้ชาย
เป็นผู้หญิงจะอะไร
จอดตรงไหนวะ ไปหาที่จอดวริศที่จอดทางนู้นน่ะ
รถพยาบาล ambulance และแต่ขอถ่ายคลิปนะกินข้าวก่อน
จอดตรงนี้ดีวะ ประมาณนี้วะเนาะ
มา
ตรงนี้ก็ได้นี่มันโอเค ถึงแล้วเรากำลังเดินไปเข้าอาคารสนามบินไปเข้าทางโน้นมาทางนี้ ที่เสาสีขาวกับสีน้ำเงินนั่นแหละเข้าทางนี้ เอาทางเข้าเดี๋ยวรอมะนุ่นมะไปแล้วเข้าทางนี้เข้าทาง ไปเข้าไป นี่วาดิวาริตอนนี้เราอยู่ภายในอาคารสนามบินแล้วนะนี่ป้ายที่เห็นเขียวๆน้ำเงินนี่เป็นตารางบอกเวลาว่าสายการบินไหนเที่ยวบินที่เท่าไหร่จะออกไปไหนเวลาเท่าไหร่ นกแอร์ ไหนนกแอร์นกแอร์สีเหลืองอันนี้นี่มาดิ นี่นกแอร์ ตรงนี้เขามาเช็คอินนะนี่เขาเช็คอินใช้บัตรเช็คอินต่อไปนี่เขาต้องใช้บัตรนั่นต้องเรียนหนังสือใช่ไหมวาริศเอาไปเรียนไป คนมาเลยเข้าไปเช็คอินมาดิ นี่ ตรงนี้บริษัทอะไรเนี่ยเป็นแต่ละบริษัท จะมีช่องส่วนตัวเลยวันนี้ เวลาจะเข้าไปเขาเช็คอิน
หัวใจ
นี่หัวใจ ไทยไลออนแอร์นี่วันนี้เข้าเช็คอินตรงนี้เลยไทยไลออนแอร์ นี่ตรงนี้จะเป็นร้านจำหน่ายของฝากนะครับวาดิ คนที่มาจากสุวรรณภูมิอะไรเขาเข้าทางนี้นะวันนี้เขาออกทางนี้ นี่ ขาเข้าหมายถึงเข้ามานี่เลยมาลงที่สนามบินนี้ก็ออกทางประตูนี้เลยวันนี้ เวลาเรามารับใครมาจากกรุงเทพเนี่ยมารอหน้าประตูนี้นะ นี่ตรวจบัตรผู้โดยสารนี่จุดเช็คอินเวลาเขาจะขึ้นเครื่องบินเขาเช็คอินเขาเรียกว่าจุดเช็คอิน 16 ถึง 30บัตรผู้โดยสารตรวจบัตรโดยสารนะมาดิ สลับด้วยเนี่ยนี่อามาน ไหนอามานมาเฟียเอา มาดิ ไปทำอุมเราะห์ใช่ไหม
ใช่
ไป นี่ เขาไปเช็คอิน ฮาลาลไหมฮาลาลไหมดูก่อนดูฮาลาลก่อนอันดับแรก
ฮาลาลคืออะไร
ฮาลาลตาฮาลาลเขาอนุญาตให้รับประทานได้ มีไหมมีฮาลาลมีไหม ไม่มีวันนี้
จะเอาช็อกโกแลตเหรอ
จะเอาช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ไหม
ใช่
แบบนี้มีของมีฮาลาลไหมนี่
อันนี้เดี๋ยวดูให้
ตัวไหนมัน
กับมัน
ไม่มี ฮะ
อันนี้เลยมีฮาลาลนี่
อันนั้นมีฮาลาลไม่ชอบลาว
อร่อยอันนี้อร่อยมาก
อันไหนมีฮาลาลอีก
อันไหนมีฮาลาล
ไหนมีฮาลาลอีก
ไหน
อันนี้มีฮาลาลไหม
ไหนดูป้าดูให้ อ๋อนี่มี เอานั่นแหละ
นี่อันนี้เอาไหม
เอาไหม
อันนี้อ่ะ
เอาไหมลูก ไม่เอาอ๋อ
อะไรก็เหมือน
อันนั้นมีเอาไหม
ตอนนี้
เอาอันนี้เท่าไหร่
140 บาทค่ะ
จะซื้อไอติมอีกไหม
ไม่เอาไอติมเอาอันนี้
อ๋อไม่เอาซื้ออะไรให้น้องบ้างหรอ
กินอันนี้กับน้อง
น้องกินได้ไหมตัวนี้
ได้
ไป
ทั้งเด็กเล็กทั้งเด็กใหญ่กินได้หมดเลย
ฮะ อ๋อเดี๋ยวกินได้หมดเลย ชอบไหมวาริศ ไปหาน้องไหมไป มันไม่กินไอติมไหม อร่อยอร่อย <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม ย้ายหกย้ายหกอร่อยไหมลูก อร่อยไหม
พี
มันเลี้ยวเองมันเลี้ยวเองกลับมานี่เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว ไม่ชนวันนี้ไปยืนดูเดี๋ยวมันไม่ชนมันเลี้ยววันนี้เลยวันนี้ไปดูดินขวางมันจะไม่เลี้ยวเลยเห็นไหมมันไม่ชนคนอ่ะ เห็นไหม เห็นไหมวันนี้ มันก็หยุดเลยเห็นไหมมันไม่ชนเลย มันเลี้ยวมันเลี้ยวเห็นไหม มันเลี้ยวพอมาข้างป้ามันไม่ชนมันก็หยุดเลี้ยวมันไม่ชนป้าเห็นไหม
น่ารักค่ะ ไปอยู่ข้างในมา
เดี๋ยวมันเลี้ยว เห็นไหม ซื้อไว้ที่บ้านเนี่ยวันนี้มันช่วยอยู่พื้น หนึ่งสองสามสี่ ห้า ถังขยะนะอ๋อไป เอ้ยนี่รีไซเคิลเนี่ยสีเหลืองนี่รีไซเคิลเขากลับมาใช้ใหม่ได้ต้องทิ้งทางนี้นะขยะทั่วไปทีหลังนะเอาทิ้งทางนี้เลยเอา
ขยะทั่วไปสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน โอเคโอเค
ฝั่งนู้นใช้มาอีก
ได้เนาะ ฮะ แกะก่อนแกะเอาไปทิ้งแกะทิ้ง เอาแกะ มาช่วยให้เอาถือนั่นถือเลยถือเลยถือเลยนี่ทิ้งทิ้งทิ้งนี่ทิ้ง โอเคไป เสร็จแล้วเสร็จแล้ว วาริดไหนให้บังด้วยให้บังด้วยวาริดให้บังด้วยให้บังไม่บังจะไปอุมเราะห์แล้ว นี่บังจะไปอุมเราะห์นู่นน้องให้ช็อกโกแลต อ๋อเดี๋ยว สลามอะลัยกุม
โอ้ โอ้ Terima kasih ครับ
นี่ มัสยิดกลางยะลาอิหมัมนิมิงอดีตอิหมัมเคยทำงานอยู่ที่ร้านอาหารภัตตาคารที่เมกะ
มาตรการที่มาตรฐานฟอตอนีอ่ะบางคนก็คนรู้จักดีละเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมัน
เป็นมัตอัมฟาตานี
ทำบ้านใหม่ๆละเดี๋ยวนี้
นี่จะกลับไปดูที่เดิม
ที่เดิมที่เดิม
<laughs> ก่อนที่จะไปเรียนตุนิเซียใช่ไหม ไปอยู่มักกะมาก่อน
เมื่อก่อนอัลจีเรีย
อ๋อแอนจีเรียไนจีเรียไนจีเรียแอนจีเรีย
เรียนที่อัลจีเรีย อยู่7 ปีตรงนั้นแล้วก็ เดี๋ยวนี้กลับมาอยู่เมกะอีก 10 ปี
นี่คิดว่าทำอุมเราะห์เสร็จนี่จะผ่านไปแอนจีเรียไหมไปตอเอฟอ่ะอ๋อเสื้อ
ไปตออิฟ ไม่ไปตออิฟก็กูโบของเชคดาวุดฟอตอนี
ใช่เลย อยู่ที่
อยู่ที่ตออิฟนะ
อ๋อไปที่มัสยิดของอิบนุอับบาสด้วยใช่ไหม
มัสยิด อิบนุอับบาส เดี๋ยวขอขอบคุณมากมากนะ
ขอให้เดินทาง
ไปพบใหม่
โดยความสลามัตไปทำอุมเราะห์ได้มับรูตกลับมานะ
ครับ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 สลาม ครับครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ครับครับครับ
นี่กับลูกกับหลาน นี่หลาน ลูกเขย นี่หลานคนแรกหลานกี่คนแล้ว
ลูกสส ไพศาล
อ๋อไพศาลยิ่งสมัย นี่หัวหน้าครอบครัวอันนี้คนที่สองนี่คนที่สาม เฮ้ยนี่ อามานใช่ไหมนี่อัมรีอ่ะ โอเค ไป นี่คิดถึงป้ามั่งนะอยู่นู่นเรียกป้ามั่งนะ นี่
นะ
ไป
บ๊ายบาย
เดินทางสลามัต
ขอโชคดีนะ
ครับขอบคุณมากอ๋อนี่อัมรี มาหาข้าวยำแถวนู้นไม่ได้นะ <laughs> เอาไปเลย ตอนนี้กำลังขึ้นไปชั้นสองนี่ ครับทางนู้น เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินแล้ว พาข้าวยำไหมล่ะ พาข้าวยำไหม
ยำขอยำ
อย่าข้าวยำ ทางนู้นไม่มีข้าวยำข้าวยำมีไหม แล้วอยากข้าวยำทางไง
ไปยำซาอุดี
ฮะ
ไปยำซาอุดี
อามันกี่ปีแล้ว
9
9 ปีอัมรีกี่ปีนะ
ปี
4 ปีอ๋อเดี๋ยวไปทำอุมเราะห์เนาะ ไปเที่ยวเมกะ ซาอุดิอาระเบียไปดูอูฐไหม อยากขี่อูฐไหมเดี๋ยวย่าพาไปขี่อูฐที่ตอเอฟ <laughs> นี่ลาโรงเรียนหรือยัง ลาโรงเรียนกี่วันนี่
ลาแล้ว
กี่วัน
15
15 วันอ๋อ เคยขี่เครื่องบินไหม
ไม่
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงครั้งแรกรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นเดี๋ยว ป้าผสมแค่นี้นะ เนี่ยไปแค่นี้ใช่ไหม นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ยามันขึ้นเครื่องไปแล้วไปลงกรุงเทพนี่เราก็เดินทางกลับเสร็จแล้ว นี่ออกจากสนามบินนี่ทางออกนี่ทางออก นี่ทางออกนี่ทางออกนี่เวลามาสนามบินออกทางนี้นี่ไอ้สิแต่ว่าทางออกใช่ไหม
ใช่
ที่จริงตรงนี้ก็มี toilet นะมีสุขานี่
ไอ้เหลียว
toilet เสร็จภารกิจการส่งผู้ที่เดินทางไปอุมเราะห์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้เดินทางออก เอาถึงแล้วเอา เสร็จสิ้นไปภารกิจนะจบเพียงแค่นี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม
Why do I try? Why do I try?